สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและระบบทางเทคโนโลยีนะครับเอ๊มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับนักเรียนบอกถึงเครื่องมือนะครับหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นในอดีตได้ไหมครับมีอะไรบ้างมาดูในเรื่องของวิวัฒนาการในเรื่องของการล่าสัตว์ก่อนครับในยุคอดีตเนี่ย เริ่มแรกเขาใช้อะไรลูกใช้เป็นหอกที่ทำจากไม้ใช่ไหมครับแล้วคิดว่าต่อจากนั้นเนี่ยพัฒนาการเป็นสิ่งใดครับจากไม้อะไรที่น่าจะต้องทำไมลูกแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมครับเป็นทำจากเขากระดูกสัตว์โอ้อันนี้คือทำไมครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดิมใช่ไหมครับไม่แตกหักโดยง่ายนะครับแล้วพัฒนาต่อยอดเป็นอะไรดีครับ หอกที่ทำจากหินนะครับอันนี้น่าจะเป็นด้วยความบังเอิญนะครับไปเจอหินที่กระเทาะนะครับแล้วก็มีความคมอยู่นะครับแล้วก็ทำไมครับนำรูปร่างที่เหมาะสมนะครับสำหรับนำมาเป็นหอกนะครับมาผูกติดกับปลายไม้นะครับแล้วก็ทำเป็นอาวุธนั่นเองนะครับแต่ว่ายุคปัจจุบันเราคงไม่ได้ใช้หอกที่ทำจากหินแล้วใช่ไหมครับทำจากอะไรครับทำจากโลหะนะครับเพราะอะไรครับขึ้นรูปได้ง่ายนะครับสร้างได้จำนวนมากๆและมีความแข็งแรงกว่าแน่นอนคราวนี้ให้เด็กๆนะครับช่วยกันบอกถึงเครื่องมือหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นครับมีอะไรอีกบ้างครับเมื่อกี้เป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ใช่ไหมครับคราวนี้มีอะไรอีกไหมครับที่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยอาจจะเคยดูจากสารคดีนะครับหรือว่าเคยอ่านจากในหนังสือก็ได้ครับลองช่วยกันดูครับ มีอะไรบ้างครับมีธนู นะครับมีอะไรอีกครับมีหอกอ่าแบบเมื่อกี้ใช่ไหมนะที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับมีอะไรอีกครับ มีเกวียน เอ๊ะทำไมต้องมีเกวียนด้วยเพราะว่าใช้สำหรับการขนส่งจำนวนมากใช่ไหมครับเราคงแบกหามไปเยอะๆไม่ได้ใช่ไหมครับนะมีอะไรครับลูกคิด ลูกคิดเอาไว้ทำอะไรลูกเอาไว้ คำนวณใช่ไหมครับนะถามว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเขาใช้ลูกคิดปัจจุบันยังคงใช้อยู่ไหมยังมีหลากหลายคนนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการดีดลูกคิดนะครับทำงานได้เร็วกว่าเครื่องคิดเลขโดยซ้ำนะครับนะก็ยังมีประโยชน์ในปัจจุบันนะลูกมีอะไรครับหน้าไม้เอ๊ะหน้าไม้กับธนูต่างกันยังไงครับ ธนูต้องโก่งคันศรใช่ไหมครับแต่หน้าไม้คือเป็นลักษณะของการเล็งไปด้านหน้าได้เลยนะครับอาจจะมีความแม่นยำที่มากกว่าธนูนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างลูกขวานโอ้อันนี้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับยุคก่อนนั้นเป็นยุคของเกษตรกรรมนะครับเพราะนั้นเขาต้องทำไมครับ เข้าป่าล่าสัตว์นะครับแล้วก็ต้องนำไม้มาสร้างเป็นที่พักอาศัยนะครับนำมาสร้างเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดต้นไม้นะครับเยี่ยมมากเลยครับมาดูกันต่อนะลูก คราวนี้ถ้าพูดถึงคำว่าเทคโนโลยีเด็กๆจะนึกถึงสิ่งใดครับเอายุคนี้เลยลูกที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยมีอะไรบ้างครับลองดูซิว่ามีอะไรที่อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือเรามีอะไรลูก โทรศัพท์เคลื่อนที่โทรทัศน์คอมพิวเตอร์โอ้อันนี้ใช่ไหมครับใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับยิ่งในยุคของ New Normal นะครับที่เราเรียนออนไลน์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากทีเดียวนะครับเอ แล้วถ้านึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเด็กๆเคยใช้ไหมครับแล้วเคยใช้ทำอะไร น่าจะต้องเคยสิไม่งั้นคงตอบไม่ได้ใช่ไหมครับใช้ทำอะไรลูกโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้สำหรับการติดต่อสื่อสารนะครับยุคนี้ติดต่อสื่อสารแบบเห็นหน้าได้เลยนะครับเป็นวิดีโอคอลได้เลยนะครับแล้วโทรทัศน์ล่ะครับติดตามข่าวสารต่างๆความบันเทิงก็ได้ใช่ไหมครับหลากหลายทีเดียวนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์โอ้คอมพิวเตอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะใช้งานได้สารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำงานติดต่อสื่อสารหรือว่าจะความบันเทิงในการชมภาพยนตร์ต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับคราวนี้เด็กๆช่วยกันระดมความคิดนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันลูกนะครับเอาให้เวลาสืบค้นนะครับจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะหรือว่าดูจากหนังสือแบบเรียนก็ได้นะครับแล้วร่วมกันตอบมานะครับมีอะไรกันบ้าง มีอะไรครับ โทรทัศน์ที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับมีอะไรครับโทรศัพท์มีอะไรอีกคอมพิวเตอร์อันนี้สามสิ่งนะครับที่เรากล่าวไปแล้วมีอะไรที่ไม่ซ้ำกับที่กล่าวไปแล้วครับ วิทยุนะครับโอ้เดี๋ยวนี้น่าจะลดความสำคัญลงไปเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าเราสามารถฟังในโทรศัพท์มือถือได้ใช่ไหมครับนะมีอะไรครับเตารีดอ๋อเมื่อก่อนต้องใช้เป็น เตารีดที่ใส่ถ่านถ่านร้อนๆเลยนะครับไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะลูกนะมีอะไรครับกล้องถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเป็นกล้องดิจิทัลแล้วนะครับมีอะไรครับนาฬิกานะครับมีทั้งนาฬิกาที่เป็นเข็มเป็นตัวเลขดิจิทัลนะครับเดี๋ยวนี้ก็นาฬิกาทำหน้าที่อย่างอื่นได้อีกนะครับอย่างเช่นอะไรครับวัดความดันวัดระยะการเดินทางจำนวนก้าวต่างๆนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างลูก มีอะไรครับ เครื่องซักผ้าโอ้อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นในครัวเรือนของเราเลยนะครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้ให้พิจารณาดูดีๆนะครับว่าจากภาพนะครับคิดว่าควรจะนำภาชนะใดมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับมาดูรูปแรกเลย อันนี้อะไรลูกเวลาเราดื่มน้ำใช่ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องหาภาชนะที่ใส่น้ำได้ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเราจะดื่มน้ำจากอะไรครับจากมะพร้าวเวลานำเนื้อมะพร้าวไปใช้งานแล้วกะลามะพร้าวก็ทำไมครับยังนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วสามารถนำเป็นภาชนะใส่น้ำได้นะครับมีอะไรครับกระบอกไม้ไผ่ นะครับเมื่อก่อนเดินทางไกลเนี่ยต้องมีการพกน้ำติดตัวไปนะครับก็พกใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็หาบางสิ่งนะครับปิดจุกไว้ไม่ให้น้ำกระชอกออกนะครับสามารถเดินทางไกลได้นะครับแล้วก็มีโอ้นี่พัฒนามาเป็นขวดน้ำแล้วนะครับแต่ว่าเป็นขวดแก้วใช่ไหมครับอันนี้ถ้าตกนี่คือทำไมลูกแตกเลยนะครับนะชำรุดเสียหายได้นะครับ อันนี้อ๋อนะครับยุคปัจจุบันทำไมครับเวลาเราไปซื้อน้ำเขาก็จะเทใส่ถุงพลาสติกนะครับนะมีอะไรดีกว่านี้ไหมครับโอ้พัฒนาเป็นกระติกนะครับที่ทำจากพลาสติกนะครับหรือวัสดุอื่นนะครับที่สามารถทดแทนแล้วก็ใส่น้ำดื่มได้นะครับ ภาชนะต่างๆเหล่านี้ภาชนะอันใดที่เป็นเทคโนโลยีบ้างครับ กะลามะพร้าวเป็นไหม ไม่แน่ใจเหรอใส่หน้าเหรอแล้วกระบอกไม้ไผ่แล้วลูกใส่หน้าเอขวดน้ำเป็นไหมครับขวดน้ำเป็นใช่ไหมนะครับแล้วถุงที่ใส่น้ำล่ะอันนี้เป็นนะครับกระติกน้ำกระติกน้ำเป็นเอเรามีข้อสงสัยอยู่สองข้อใช่ไหมครับนั่นก็คือ กะลาที่ใส่น้ำนะครับกับกระบอกไม้ไผ่จริงๆแล้วทุกชิ้นครับเป็นเทคโนโลยีหมดเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเป็นเด็กๆล่ะครับเด็กๆจะเลือกใช้ภาชนะใดครับใส่น้ำดื่มไปโรงเรียนลูกเราจะใช้เป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมไหม มีไหมลูกสะพาย คงไม่ใช่ไหมครับเลือกอันไหนครับเลือกเป็นกระติกน้ำเพราะอะไรลูกเพราะว่าพกพาสะดวกใช่ไหมครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะง่ายต่อการใช้งานนะครับแล้วก็มีฝาปิดนะครับน้ำก็ไม่หกเลอะเทอะนะครับแถมทำความสะอาดใช่ไหมครับเปิดฝาออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความคงทนด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับคราวนี้ให้เด็กๆร่วมกันสังเกตในภาพครับอันนี้เป็นอะไรครับเป็น ห้องครัวใช่ไหมครับห้องครัวในยุคสมัยปัจจุบันนะครับมีอะไรที่เป็นเทคโนโลยีบ้างลองสังเกตดูดีๆครับโหมากมายเลยใช่ไหมครับนะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำไมครับเราสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์บางสิ่งบางอย่างเอแต่สร้างมาเพื่ออะไรนะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆศึกษากันนะครับ แล้วตกลงสรุปได้หรือยังครับว่าเทคโนโลยีคืออะไรครับ ที่เราพูดถึงมานะครับสิ่งต่างๆที่เราได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้หมายถึงอะไรลูก หมายถึงการรวบรวมความรู้ทักษะวิธีการนะครับหรือว่ากระบวนการในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ทำไมครับทำให้เป็นความเป็นไปตามความต้องการของมนุษย์ นะครับเพราะว่าความต้องการของเรานั้นมีไม่จำกัดนะครับมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ แล้วตกลงเราสร้างมาเพื่ออะไรลูก เพื่อ เพิ่มผลผลิตนะครับอย่างเช่นทางการเกษตรเนาะก็สร้างเครื่องจักรบางสิ่งบางอย่างนะครับเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับหรือเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ตัวเราหรือว่าสิ่งที่ทำไมครับอยู่รอบข้างตัวเรานะครับ เรามาสรุปร่วมกันนิดนึงนะครับตกลงแล้วเทคโนโลยีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเราสร้างอะไรมาบ้างลูกอาจจะเป็นลักษณะของชิ้นงานเป็นอะไรได้อีกครับต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้ไหม จับต้องไม่ได้ได้ไหมลูกได้นะครับเป็นวิธีการนะครับวิธีการที่มนุษย์คิดค้นสร้างขึ้นก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วชิ้นงานมีอะไรบ้างครับอย่างเช่นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทางการเกษตรนะครับเป็น อะไรครับเป็นพาหนะในการเดินทางนะครับทำให้เราเดินทางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราทานอาหารโดยใช้มือหยิบจับนะครับอาจจะมีความสกปรกนะครับเราก็พัฒนามาเป็นช้อนเป็นส้อมนะครับช่วยในการตักอาหารแล้วในเรื่องของวิธีการล่ะครับเด็กๆลองนึกดูซิว่าเอมนุษย์เรานะครับพัฒนาวิธีการอะไรต่างๆครับขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกหรือว่าสนองความต้องการของมนุษย์มีอะไรบ้างครับมีในเรื่องของการปลูกข้าวนะครับเมื่อก่อนเราต้องดูทำไมลูกดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศใช่ไหมครับฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเราก็ปลูกข้าวไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับแล้วก็นำน้ำนั้นทำไมครับผันมาในเรื่องของการเกษตรนะครับหรือว่าเวลาเลี้ยงสัตว์นะครับในการบริโภคเมื่อก่อนเราทำไมครับปล่อยไปในทุ่งใช่ไหมลูกเดี๋ยวนี้เราทำเป็นโรงเรือนนะครับอุ้ยเชื้อโรคลอยมาในอากาศทำไงทำเป็นโรงเรือนแบบปิดนะครับดูแลได้หมดนะครับอากาศร้อนก็ทำไมครับระบายอากาศได้นะครับหรือว่าปรับในเรื่องของอุณหภูมิได้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอะไรครับเทคโนโลยีที่นำมาปรับใช้ในชีวิตของเรานะครับหลักๆก็คือเพื่ออะไรครับเพื่อแก้ปัญหานะครับสนองความต้องการหรือเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานด้านต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเทคโนโลยีนะครับที่เราได้ศึกษากันในวันนี้นะครับ คราวนี้ หลังจากที่เราได้รู้จักในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วลองมาดูสิ่งที่ใกล้ตัวลูกอันนี้เป็น บัวรดน้ำใช่ไหมครับเอเวลา เราไปรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ ทำอย่างไรน้ำถึงจะไหลออกมาจากบัวรดน้ำครับเราหิ้วไปน้ำไม่หกนะนะครับไม่ไหลออกมาเลยทำยังไงลูกต้องต้องเอียงนิดนึงใช่ไหมครับนะต้องมีการทำไมครับเอียงบัวรดน้ำเอียงเพื่ออะไรครับให้น้ำนั้นทำไมครับไหลออกมาทางด้านปลายนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราเรียกว่าเป็น input นะครับส่วนกระบวนการที่น้ำทำไมครับ ไหลออกมานะครับหรือว่าปรับความดันแล้วก็ไหลออกมาแรงออกมาค่อยนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการหรือว่า process นะครับส่วนผลลัพธ์ก็คืออะไรครับปริมาณน้ำนะครับที่ไหลออกมานะครับอ่าคราวนี้ถ้าเกิดว่าต้นไม้ต้นใหญ่เราทำไมครับเราก็เอียงเยอะเลยนะครับเพื่อให้น้ำไหลออกมามากๆแล้วถ้าเป็นต้นอ่อนนะครับต้นเล็กๆเราเอียงมากๆน้ำไหลแรงไปโดนต้นอ่อนหักเสียหายได้เราต้องทำไมครับปรับมุมเอียงใช่ไหมลูกอันนั้นเรียกว่าเป็นการ อะไรครับการให้ข้อมูลย้อนกลับนะครับให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับเพราะนั้นต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่เราให้ปริมาณน้ำที่ไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นการให้ข้อมูลย้อนกลับในที่นี้ก็คือเป็นการปรับมุมเอียงเพื่ออะไรครับเพื่อปรับความแรงของน้ำที่ไหลออกมาและก็ระยะตกของน้ำด้วยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำไหลแรงทำไมครับมันก็จะพุ่งไปไกลใช่ไหมครับถ้าไหลเอื่อยๆค่อยๆใช่ไหมครับก็จะไหลออกตรงปลายของบัวรดน้ำนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นระบบทางเทคโนโลยี นะครับ เอาคราวนี้มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างลูกในบ้านน่าจะมีแน่ๆเลยนะครับนั่นก็คืออะไรลูกหม้อหุงข้าวไฟฟ้า อะไรเป็น input ของหม้อหุงข้าวไฟฟ้า กันนั้นก็คืออะไรครับพลังงานไฟฟ้าชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าถ้าไม่เสียบปลั๊กก็ทำไมลูกข้าวไม่น่าจะสุกได้เนาะพอเสียบปลั๊กแล้วทำไมครับหม้อหุงข้าวก็จะแปลงจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับทำให้ข้าวและก็น้ำที่อยู่ภายในทำไมครับน้ำเดือดหุงข้าวให้สุกนะครับแล้วผลที่ออกมาก็คืออะไรครับก็คือข้าวของเรานะครับพอข้าวสุกแล้วถ้าเกิดว่าเราก็ทำไมครับให้หม้อหุงข้าวทำงานต่อไปเรื่อยๆให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับ แทนที่ข้าวจะสุกหอมกรุ่นกลายเป็นไหม้นะครับเพราะว่าพลังงานความร้อนถ้าเราให้อย่างต่อเนื่องหรือให้มากเกินไปนะครับมันก็จะทำไมครับทำให้ข้าวนั้นไหม้ได้เพราะนั้นต้องมีการ ให้ข้อมูลย้อนกลับนะครับนั่นก็คือต้องทำไมครับไปควบคุมว่าถ้า หม้อหุงข้าวนะครับจะมีเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับทำการตรวจจับว่าถ้าร้อนถึงระดับหนึ่งแล้วจะทำการตัดไฟฟ้า นะครับไปสู่โหมดอุ่นนะครับเราดูแต่หน้าหม้อหุงข้าวเราจะเห็นว่าอันนี้โหมดหุงอันนี้โหมดอุ่นนั่นแหละครับมีเซ็นเซอร์หรือว่าตัวตรวจจับอยู่นะครับเป็นตัวบอกนะครับไม่งั้นเนี่ยข้าวเราจะไหม้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นระบบเทคโนโลยีของหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับองค์ประกอบของระบบทางเทคโนโลยีนะครับต้องประกอบขึ้นด้วยอะไรครับส่วนต่างๆตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปนะครับซึ่ง องค์ประกอบต่างๆที่มารวมกันนั้นทำงานอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์เดียวกันนะครับก็คือทำงานสอดคล้องในเป้าหมายเดียวกันนั่นเองนะครับองค์ประกอบหลักๆก็คือเริ่มต้นที่อะไรครับ input ตามมาด้วยอะไรครับ process input ไปแล้วก็ต้องทำไมครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นกระบวนการหรือว่า process นะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรครับผลผลิตหรือ output ที่ออกมานะครับแล้วทำไมครับต้องมีการ ต้องมีการให้ข้อมูลย้อนกลับนะครับนะเพื่อทำไมครับไปควบคุมบางสิ่งบางอย่างนะครับในส่วนของ input ให้ทำงานตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบทางเทคโนโลยีคราวนี้ลองนำแนวคิดเมื่อสักครู่นะครับมาปรับใช้กับเครื่องชั่ง เอ๊เด็กๆเคยไปตลาดใช่ไหมลูกนะเวลาเราซื้อของใช่ไหมครับเขาก็จะใช้ตาชั่งลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าทำไมครับอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าหลักการทำงานเนี่ยเหมือนกันนะครับเราลองมาช่วยกันพิจารณานิดนึงครับตาชั่ง ถ้าวิเคราะห์ตามระบบเทคโนโลยีเมื่อสักครู่นะครับเริ่มต้นก็คือทำไมครับต้องมีตัวป้อนใช่ไหมครับตัวป้อนก็คือน้ำหนักนะครับที่จะต้องมาวางอยู่บนตาชั่งนะครับแล้วภายในเนี่ยจะมีระบบสปริงเพื่อให้เข็มนะครับหมุนไปยังตำแหน่งต่างๆตรงกับน้ำหนักเอ๊ะ ถ้าทำงานแค่นี้คิดว่าน่าจะทำงานได้ไหมครับ ไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับต้องมีแรงกดมาจากวัตถุที่ไปชั่งด้วย นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น resource นะครับหรือว่าเป็นอะไรครับแหล่งสนับสนุนกระบวนการนะครับถึงจะได้ไหมครับสปริงภายในถึงจะทำงานได้นะครับ แล้วก็ต้องมีอะไรครับมีเงื่อนไขด้วยถามว่าถ้าตาชั่งเขาชั่งสินค้าในตลาดอยู่ดีๆเราขึ้นไปยืนได้ไหมลูกเราหนักประมาณห้าสิบ หกสิบหรือเป็นร้อยเลยขึ้นบนตาชั่งได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะตาชั่งในตลาดนั้นส่วนใหญ่จะชั่งได้เพียง ไม่กี่สิบโลเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบกิโลถ้าเราขึ้นไปตาชั่งพังแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีในเรื่องของเงื่อนไขกระบวนการด้วยนะครับว่ากระบวนการถ้าจะทำงานให้ถูกต้องต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างนะครับกำกับอยู่นะครับแล้วก็จะได้ ข้อมูลที่ออกมาเป็นผลผลิตหรือว่า output นะครับนั่นก็คือ ค่าต่างๆที่แสดงผลบนตาชั่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราวิเคราะห์นะครับตามปัจจัยของระบบทางเทคโนโลยีนะครับเราจะพบว่ามีในเรื่องของ Input ตามมาด้วยเลยครับกระบวนการหรือว่า process นะครับแล้วก็ตามมาด้วยเลยครับแหล่งสนับสนุนกระบวนการนะครับที่ resource เนาะเหมือนวัตถุที่ไปชั่งเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีอะไรด้วยมีเงื่อนไขกระบวนการนะครับสุดท้ายก็ส่งออกมาเป็นอะไรครับเป็นผลผลิตหรือว่า output อย่าลืมนะครับต้องมีสิ่งหนึ่งในการกำกับการทำงานของ process เสมอนั่นก็คืออะไรครับ การให้ข้อมูลย้อนกลับนะครับเพื่อจะไปควบคุมตรง input นะครับอันนี้หลักสำคัญทีเดียวนะครับจะเห็นว่าอันนี้คือเป็นลักษณะของปัจจัยของระบบทางเทคโนโลยีนะครับมีเพิ่มขึ้นมาสององค์ประกอบใช่ไหมครับนั่นก็คือ resource กับ constraint นะครับคราวนี้เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมกลุ่มหรือยังครับเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับได้แนวคิดในเรื่องของระบบทางเทคโนโลยีไปแล้วนะครับ ให้เด็กๆแบ่งกลุ่มนะครับออกแบบเทคโนโลยีที่ตนเองสนใจ เป็นระบบอะไรก็ได้นะครับออกแบบด้วยการวาดภาพพอนะครับวาดภาพแสดงรายละเอียดของชิ้นงานนะครับว่ามีองค์ประกอบมีปัจจัยมี resource อะไรบ้างนะครับพร้อมทั้งอธิบายการทำงานของระบบทางเทคโนโลยีที่เด็กๆออกแบบมาด้วยนะครับวาดรูปแล้วอย่าลืมใช่ไหมครับใส่สีให้สวยงามด้วยนะครับนะใครทำมาสวยแล้วตรงตามนิยามที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเอาคะแนนเต็มไปเลยนะ คราวนี้นะครับหลังจากที่ได้ผลงานออกมาแล้วนะครับให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอชิ้นงานของตนเองนะครับหน้าห้องเรียนนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับซึ่งอาจจะทำไมครับสร้างมาเป็นแบบจำลองก็ได้นะครับหรือทำเป็น PowerPoint นะครับเพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับเสร็จแล้วทำไมครับดูว่ายังมีจุดใดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้สมบูรณ์หรือไม่นะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วทำไมครับเด็กๆอย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับเราต้องประเมินตนเองด้วยนะครับสิ่งแรกก็คือเด็กๆจะต้องดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับในวันนี้เอ๊ะคอนเซปต์หรือนิยามเรื่องอะไรนะนะครับแล้วกิจกรรมต่างๆเราทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วเด็กๆมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านั้นมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วในกิจกรรมกลุ่มที่มอบหมายไปนะครับอย่าลืมว่าเราทำงานเป็นกลุ่มจะต้องมีการมอบหมายหน้าที่มีการแบ่งภาระงานเด็กๆเข้าไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วการเรียนรู้ในวันนี้มีความพึงพอใจเพียงใด นะครับเด็กๆต้องดูนะครับเพื่อทำไมครับจะได้ช่วยการปรับปรุงพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับแล้วอย่าลืมนะครับนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้ในวันนี้นะครับไปถ่ายทอดให้กับคนใกล้ชิดครอบครัวหรือว่านำไปสู่สังคมต่อไปนะครับเอแล้วงานที่เราทำในวันนี้ หลังจากที่เด็กๆทำไมครับนำชิ้นงานที่เป็นโมเดลหรือสิ่งที่ออกแบบไว้แล้วนะครับนำไปพัฒนาเป็นนวัตกรรมอย่าลืมนะถ้าแค่ออกแบบเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ใช่ไหมลูกแต่ถ้าเราต่อยอดนะครับไปสร้างเป็นของจริงขึ้นมานะครับอย่างเช่นทำเป็นเรือคัดแยกขยะเอ๊ะในน้ำเราคัดแยกขยะที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้อย่างไรนะครับหรือเป็นกังหันบำบัดน้ำเสียเวอร์ชั่นที่เราสร้างขึ้นเองนะครับมีข้อดีต่อเติมจากของเดิมอย่างไรนะครับต่อยอดในสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อนำไปใช้งานจริงนะครับในชุมชนนะครับหรือว่าในโรงเรียนของเราก็ได้นะครับสิ่งที่ออกมาอาจจะเป็นในเรื่องของโครงงานนวัตกรรมนะครับอย่าลืมนะครับผลงานที่สร้างแล้วอย่าเก็บเอาไว้นะครับนำไปเผยแพร่นะครับอาจจะเผยแพร่ในโรงเรียนก็ได้นะครับหรือนำไปเผยแพร่ให้กับชุมชนนะครับเขาจะได้ทำไมครับพัฒนาต่อยอดให้มี สิ่งประดิษฐ์ที่เราสร้างขึ้นนะครับหรือโครงงานที่เราสร้างขึ้นนะครับมีจำนวนมากนะครับสามารถแก้ปัญหาในชุมชนได้จริงๆวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆได้เรียนรู้ไปหลากหลายแนวคิดทีเดียวนะครับเอแต่ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อนะครับคงต้องมาพบกันในครั้งหน้าแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ